โค้ชไอซ์พี่เครียดมากๆเลยพี่ทุกข์มากๆเลยพี่ทำอย่างไรดีครับสำหรับใครเองที่กำลังเจอปัญหาในเรื่องของความทุกข์ความเครียดที่เกิดขึ้นกับตัวเองและไม่สามารถห้ามมันได้เลยครับมันมีเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่ผมเองอยากจะแชร์ให้ฟังครับว่าวันนี้ครับมันมีเด็กคนคนหนึ่งครับที่อยู่ชายหาดครับแล้วเขาไปเจอครับไปเจอปลาดาวเต็มไปหมดเลยเกยตื้นครับสิ่งที่เด็กคนนั้นทำคืออะไรรู้ไหมครับเขาไปหยิบปลาดาวแล้วก็โยนลงสู่ทะเลครับพอคนแก่เขามาเห็นมาถามว่าเอ้าอีหนูหนูไปเก็บทำไมเดี๋ยวมันก็ตายมันเยอะแยะขนาดนี้ทำไงจะเหรอมันไม่ไหวหรอกเดี๋ยวมันก็ตายครับเด็กก็ไม่สนใจครับก็หยิบปลาดาวแล้วก็โยนหยิบปลาดาวแล้วโยนแล้วก็หยิบขึ้นมาในมือแล้วก็บอกคุณลุงบอกว่ายังไงไม่รู้แต่หนึ่งตัวที่หนูได้โยนไปลงในทะเลหนูได้เปลี่ยนแปลงชีวิตมันไปแล้วคนแก่ก็เห็นเด็กมันยังทำเนาะทนไม่ไหวก็มาช่วยเด็กหยิบไปด้วยครับสักพักมีคนเดินมาคู่รักเดินมาผ่านมาเห็นเขาทำอะไรโอ้ช่วยปลาดาวกันอยู่โอ้คนนี้เขาก็เฮ้ยทำกันก็เลยช่วยหยิบด้วยครับสักพักกลุ่มคนที่เดินท่องเที่ยวชายหาดเห็นเอาทำอะไรกันอยู่เนี่ยเยอะก็เลยโอ้ปลาดาวเต็มเลยเห็นเด็กทุกคน 3-4 คนช่วยกันโยนเขาเลยไลฟ์สดช่วยกันแล้วทำดูว่ากำลังมาช่วยปลาดาวสักพักคนที่ดูไลฟ์ขณะนั้นมาเห็นอยู่ในพื้นที่เข้ามาช่วยเหลือกันครับสุดท้ายปลาดาวที่เกยตื้นทั้งหมดถูกลงสู่ทะเลหมดครับด้วยเหตุนี้เป็นเพียงเพราะอะไรครับเพราะเด็กคนนั้นเป็นต้นเหตุของสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงไม่จริงถ้าเขาไม่เริ่มต้นเหตุสิ่งนี้ปลาดาวคงไม่ถูกแก้ครับปลาดาวที่ถูกแก้ไขเกิดขึ้นจากอะไรครับเพราะเด็กคนนั้นเป็นเหตุจริงไม่จริงครับแค่นี้เองครับวันนี้ชีวิตของเราเองก็ตามไม่ว่าผลลัพธ์ในชีวิตที่เราเป็นอยู่อะไรที่มันเกิดขึ้นอยู่มันคือใครครับที่ทำให้มันเกิดขึ้น ใช่ครับตัวเราครับตัวเราแน่นอนเราไม่สามารถควบคุมปัจจัยภายนอกหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้อยู่จริงไม่จริงครับแต่สิ่งสำคัญที่มันทำให้ได้คือทำให้คุณสงบขึ้นได้จริงไม่จริงและแน่นอนครับคนที่จะสงบขึ้นได้จะต้องมีวิธีคิดนี้วิธีคิดหนึ่งครับคุณต้องรับตัวเองเป็นต้นเหตุให้ได้ก่อนเฮ้ยเหตุทั้งหมดมันเริ่มเกิดจากตัวเรานะมันจุดสตาร์ทมันคือตัวเราเนี่ยแหละและเราจะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรอสิ่งสำคัญต่อมาคุณจะต้องไม่โทษ3สิ่งนี้ครับหนึ่งโทษตัวเองว่าชีวิตฉันย่ำแย่เหลือเกินที่เป็นแบบนี้ อะไรแบบนี้ครับเลิกโทษตัวเองครับและให้มองใหม่ว่ามันใช่มันอาจจะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับฉันนะแล้วฉันจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรหาโอกาสใหม่ๆไปต่อครับสองไม่ต้องโทษหรอกครับใครที่ทำให้เรามาเป็นอย่างนี้เพราะชีวิตฉันมาเจอแบบนี้ฉันเจอแกนี่แหละเพราะแกเนี่ยทำให้ชีวิตฉันแย่เราต้องถามครับใครที่ทำให้ไปเจอไอ้คนคนนั้นครับถ้าไม่ใช่เราจริงไม่จริงหรือวันนั้นเรามาเจอกันเขามาจีบฉันนี่ใช่ครับแต่วันนั้นใครอนุญาตให้คนนั้นเข้ามาในชีวิตครับถ้าไม่ใช่เราจริงไม่จริงใช่ครับเพราะนี้เราเองเป็นเหตุครับแล้วเราจะทำอย่างไรเหรอที่จะทำให้เราดีขึ้นได้3ครับไม่ต้องโทษว่าโอ๊ยฉันโชคร้ายหรือเกินโทษแบบเหมารวมโทษแบบองค์รวมครับวันนี้ครับเปลี่ยนจากการโทษทุกสิ่งทุกอย่างลองดูว่าคุณกำลังโทษใครอยู่หรือเปล่าตอนนี้ให้มองตัวเองเป็นเหตุก่อนแล้วก็เข้าใจตรงนี้ให้ได้ครับแล้วจริงๆเหตุมันก็เกิดจากฉันทุกข์มันก็เกิดอยู่จากฉันครับปัญหาอะไรคนก็เกิดจากฉันใช่ครับวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดที่ทำให้คุณเองมีคุณภาพชีวิตที่ดีหรืออารมณ์ร้ายๆของคุณพี่หายไปได้ก็คือใช่ครับใครที่ยังอนุญาตให้ตัวเองเศร้าอยู่ครับ แล้วมันจะต้องมีอะไรเหรอครับที่ทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้นได้ต่อจากนี้ล่ะ จริงไม่จริงครับ ใช่ครับ และสิ่งนั้นแหละครับ คือสิ่งที่ทำให้คุณสามารถปลดล็อกก้าวข้ามความเศร้าตรงนี้ได้ตัวเอง และกลับมายืนได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ในอารมณ์ที่ดี การใช้ชีวิตคุณก็ดีขึ้นจริงใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วมันจะทุกข์ไปทำไมล่ะครับ เริ่มกลับมาดูแลตัวเองชีวิตเราจะต้องเดินหน้าต่ออยู่ดี เพราะสุดท้ายครับปัญหาที่คุณมีอยู่ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ เป็นกำลังใจให้ครับ และก็ถ้าชอบเรื่องราวจิตวิทยาดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้ช่องทางนี้ไว้ครับ coach ไอชีวิตติดโค้ชครับ